นี่ครับ ไม้ที่ตัดผ่านไปแล้วครับผม เอามาตั้งเป็นโต๊ะแบบนี้เลยครับ เป็นงานดิบๆแบบนี้เลยนะครับ โต๊ะหน้า เส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบเซนครับ <coughs> เวียวมาขัดนะครับเอามาขัดให้ผิวมันเรียบนะครับ ผิวมันเรียบแล้วก็ลงเชอแลก เชอแลกแบบนี้ครับ ลงเชอแลกไปสองรอบแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะลง เป็นผิวมันนะครับ เป็นโพลียูรีเทนนะครับ ตอนนี้ลงเชอแลกไปก่อนนะครับ ลายใหม่ที่ได้ <coughs> ก็ออกจะออกประมาณนี้ครับ โต๊ะเขาตั้งโต๊ะแบบนี้เลยครับ แล้วก็ เอา เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้ชุดเก้าอี้ที่เป็นที่เป็นเก้าอี้ขอนไม้ขึ้นกันครับ มาตั้งล้อมได้สี่ตัวนะครับ <coughs> งามบ่ครับผม อ่านี่ครับ นี่คือลงเชอแลกไปสองรอบนะครับ รอลงโพลียูรีเทนเคลือบ ผิวมันนะครับ